สวัสดีชาวโซเชียล เช้านี้ ทานกาแฟแบบ French press กันดีกว่าครับ โอเค หัวกลมชงกาแฟครับ สักครู่ครับ ครับ French press ก็ง่ายๆครับ ขั้นแรกก็ จุดแก๊สก่อนนะครับ โอเค ตั้งน้ำ ใส่กาแฟนะครับ ผมบดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ง่ายๆนะครับ ใส่กาแฟ ลงไปสัก วันนี้เอาสัก สิบห้าแล้วกัน โอเค เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ แล้วเรามากินกาแฟกัน สักครู่ครับ โอเค หลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับ จะปิดแก๊สนะครับ French press นะครับ เราก็ใช้น้ำร้อนประมาณสัก เก้าสิบห้า นะครับ โอเค วนครับ วันนี้เราจะเอาน้ำสัก สองร้อยห้าสิบ นะครับ โอ้ หอมกรุ่นเลยครับ โอเค เราได้ปริมาณน้ำ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์ French Press ลงมานะครับ สี่นาทีครับ เรารอเวลาสักสี่นาทีเดี๋ยวเรามากินกาแฟกัน โอเค หลังจากผ่านไป สี่นาทีนะครับ เราเสียบ French Press ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆดันลง แค่นี้เองครับ เรียบร้อยแล้ว ทานกาแฟยามเช้ากันครับ ชงกาแฟแบบฝรั่งเศสครับ French Press ยามเช้า วันนี้เป็นกาแฟของเวียดนามนะครับ หอมกลิ่น โอเค เรียบร้อยครับ กาแฟยามเช้า โอเค เรียบร้อยครับ เราได้กาแฟ French press ยามเช้ามาแล้วนะครับ โอ้ หอมกลิ่นผลไม้ อืม รสชาติสุดยอด สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟ เก๊กนะครับ